ครับ เป็นหน้า
บิดยกมือขึ้นมานะ
บ้านผีสิงนะครับ
บิดยกมือขึ้นมา นะครับบ่เนาะ
และผมจะพาไปดูผีสิงครับ ตามมานะครับ นี่ครับถึงบ้านที่มีผีเยอะครับ เข้าไปเลยครับ เฮ้ยนั่นเสื้อใครอะต้องเป็นเสื้อของคนตายแน่เลย ใช่แน่ ขโมยเสื้อขโมย เราจะปีนขึ้นเอามาดู นี่ทำทาปีน ไม่ได้ครับ มีชีวิตมาก นี่ครับ นี่ครับ เสื้อของคนตายครับ ไม่เชื่อก็ไม่น่าเชื่อ ว่าจะเป็นเสื้อของคนตาย ดูบ้านนะครับ พวกเราจะพาท่านเข้าไปดูนะครับ มีประตูด้วยครับแล้ววิญญาณออกไป ปิดว่าไรเดี๋ยวฉันอีดิ น้ำติงครับ น้ำติงครับปลาบ้อนครับปลาบ้อน เราจะพาทุกท่านไปดู บ้านร้างสถานที่หนึ่ง ตามมาแล้วนี่นะครับก็ไปดู นี่ครับห้องนี้นะครับ เปิดแล้วปิดด้วย เราพาทุกท่านไปสำรวจนะครับ เอาบ่ นี่ครับเสื้อผ้าคนตาย พบกันได้ใหม่ช่วงล่าท้าผีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ได้ไหม นี่ตอนนี้